อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะได้มีการช่วยเหลือนักเรียนยากจนที่อำเภอวัดโบสถ์นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปศึกษาเบื้องต้นเนี่ยให้เป็นทุนการศึกษาเดือนละ 1,500 บาท เป็นระยะเวลา 4 เดือนด้วยกันค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะนายรณชัยจิตวิเศษพร้อมด้วยนางวัชรินทร์จิตวิเศษนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มีการเดินทางลงไปที่บ้านเลขที่ 120/1 ตำบลคันโชกอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะเพื่อที่จะไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของนางสาวอิสริยา นาแพงสอนอายุ 17 ปีค่ะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านกลางพิทยาคมที่ร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีฐานะยากจนต้องพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากสถานศึกษาถึง 30 กิโลเมตรด้วยกันปัจจุบันเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่ค่ะซึ่งแม่ก็ประกอบอาชีพทำไร่แล้วก็รับจ้างทั่วไปนะคะรายได้ก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพสภาพที่อยู่อาศัยก็เป็นบ้านไม้นะคะหลังคาก็ผุพังมุงสังกะสีที่สำคัญไม่มีห้องน้ำด้วยนะคะจำเป็นที่จะต้องอาศัยห้องน้ำของเพื่อนบ้านในการที่จะทำกิจวัตรประจำวันหรือว่ากิจวัตรส่วนตัวต่างๆนอกจากนี้ค่ะยังขัดสนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางไปโรงเรียนเดือนละ 1,200 บาทเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีการให้เงินเบื้องต้นเดือนละ 1,500 บาทเป็นระยะเวลา 4 เดือนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็แนวทางของการช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมีการมอบเงินช่วยเหลือนะครับผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน ก็จะมีค่าใช้จ่ายครองชีพนะครับการเดินทางไปศึกษา แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซม สร้างห้องน้ำนะครับ อันนี้คือเหล่ากาชาดก็มีการนำถุงน้ำใจของกาชาดเนี่ยรวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคเงินช่วยเหลือไปให้เพิ่มเติมด้วย นี่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับของผู้ที่อาจจะไม่ได้รับ
ค่ะ
ในเรื่องของโอกาสต่างๆ ต้องบอกว่าที่จริงแล้วหน่วยงานเนี่ยมีรองรับให้กับทุกคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ